พอหัวหน้ามือใหม่เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รู้บริบทหมดแล้วว่าคนที่ต้องทำงานด้วยเป็นใครสไตล์เป็นยังไง ลูกน้องแต่ละคนเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงแล้วเนี่ยพอเรารู้ตรงนี้คร่าวๆเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราต้องเริ่มที่จะสร้างให้เขา engage อยากทำตรงนี้แล้วสร้าง passion ให้เขาอยากจะลุยแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง 2 เดือนแรกต้องทำให้สำเร็จนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมีโมเดลโมเดลที่ผมชอบมากเรียนมาตั้งนานแล้วในหลักสูตร Leadership นะครับ อันนี้เราเรียกว่า alignment model นะครับ ก็คือหมายในการที่องค์กรทุกองค์กรธุรกิจทุกธุรกิจจะประสบความสำเร็จเนี่ยแน่นอนเขามี vision mission ใช่ไหมครับเขามี core value บางองค์กรอาจจะไม่มี core value ก็ได้ แต่อย่างน้อยเขามี culture ของเขาอะครับ value หรือ culture เนี่ยผสมผสานกับ vision mission อันนี้มันจะเป็นบริบทหนึ่งละที่ทุกองค์กรมี เนี่ยทุกทั้งองค์กรจะ grow ธุรกิจขึ้นไปเนี่ย มันต้องมีสองขา ขาหนึ่งคือองค์กรต้องมีกลยุทธ์ นะในการที่จะพาองค์กรเติบโตไปในอนาคตใน future มีกลยุทธ์แล้วก็มีแผนการทำงาน แล้วหลาย ๆ องค์กรก็มักจะใช้ KPI ในการที่จะวัดความสำเร็จของกลยุทธ์นั้น หรือแผนการทำงานนั้น อันนี้จะเป็นขาหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุก ๆ องค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเล็กใหญ่เนี่ยก็มักจะมีเรื่องเหล่านี้นะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยมันคือคนที่จะต้องทำกลยุทธ์ คนที่จะต้องทำแผนงานหรือ action plan คนที่ต้องได้เรื่อง KPI เพราะนั้นมันก็จะเป็นอีกขาหนึ่งที่เราละเลยไม่ได้ แล้วเราก็ต้องให้ความสำคัญนั้น แผนกลยุทธ์หรือ action plan หรือ KPI จะทำคนเหล่านั้นที่เป็นคนทำเขาต้องมีskill อะไร มีทักษะอะไร มี competency อะไร แล้วเราจะมีแผนพัฒนา development plan ให้กับคน เหล่านั้นอย่างไร แล้ววันหนึ่งเราจะวัดว่าเขามีskill เขามี competency เราจะวัดว่าเขาทำได้ทำไม่ได้ เราก็จะรู้ว่าเขาเป็น talent ขององค์กรหรือไม่ เพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีสองขาเสมอ มีแผนกลยุทธ์ แล้วก็มีคนที่เป็น talent ถ้าองค์กรทุกองค์กรทุกธุรกิจทุกธุรกิจ เข้าใจโมเดลนี้แล้วขับเคลื่อนไปทั้งแผนกลยุทธ์ แล้วก็แผนของคนด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยก็น่าจะประสบความสำเร็จ นั้นเช่นเดียวกันครับ พอเราเตรียมหัวหน้ามือใหม่เนี่ย เราก็ต้องมาดูในแง่ของ ทักษะความสามารถ แล้วก็การพัฒนาเขาใน step ต่อไปนะครับ เพราะนั้นเราก็จะดูว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นในโมเดลนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมเขาภายใน 60 วัน หลังจากที่เขารู้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว คราวนี้มามุ่งที่ว่าถ้างั้น job ที่เขาต้องทำงานที่เขาต้องทำแผนงานคืออะไร ตัวชี้วัดคืออะไร ทีมคือใคร แล้วเขาเองตัวเขาเองเนี่ยต้องพัฒนาอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยผมว่าอันนี้คือ 4 หัวข้อในช่วง 60 วันเนี่ยเป็นหน้าที่และเป็นบทบาทของหัวหน้ามือใหม่เลย ที่ต้องทำให้ตรงนี้เคลียร์ให้ได้ เป็น crystal clear ให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น performance expectation คือผลงานที่คาดหวัง แผนงานหรือ action plan ที่หัวหน้ามือใหม่ต้องเขียนว่าต้องทำอันนี้อันนี้อันนี้นะ แล้วก็สร้างทีม alignment คือเข้าไปคลุกกับทีมได้แล้ว หลังจากที่เราวางแต่ละคนแต่ละคนชัดเจนแล้ว เราจะ handle แต่ละทีมอย่างไรเนี่ยต้องช่วยหัวหน้ามือใหม่ในการบริหารทีมแล้ว แล้วหลังจากนั้นหนีไม่พ้น หัวหน้ามือใหม่ต้องมีทักษะอะไรที่ต้องพัฒนาเพิ่ม หัวหน้าคนปัจจุบันต้องร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันเขียนแผนพัฒนานี้ขึ้นมา แล้วก็ลงทุนพัฒนาเขา เขาจะได้ประสบความสำเร็จในอนาคต อันนี้คือช่วง engage กับเนื้องานและกับหัวหน้างานและกับผลงานแล้วครับ
อืม
ครับโค้ชเบิร์ดมีอะไรเสริมไหมครับ
เอ้ยผมว่ามันเคลียร์มากๆเลยนะ ตั้งแต่performance expectation ก็คือระหว่างหัวหน้ากับคนที่เราจะ on board เนี่ยมาคุยให้เคลียร์ในเพจเดียวกันfrequency
อืม
เดียวกัน สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือเราให้ไอ้คนที่ขึ้นมา on board เนี่ยเขียนแผนพร้อมกับเรา เพราะถ้าเกิดเขาเขียนแผนพร้อมกับเราได้
เออ
แล้วผลิตแผนพร้อมกับเราได้เนี่ย เขาก็จะได้รู้เลยว่าจะเดินหน้าต่อทีมยังไง หลังจากนั้นเมื่อมีแผนเนี่ยมันง่ายมากเลยที่เขาจะเรียกทีมงานของเขามาเพื่อ
ใช่
alignment กันมา present แล้วหัวหน้าที่เป็นมือใหม่เนี่ยมา present ให้ลูกน้องฟังว่า เอ้ย พี่มีแผนนะ พี่มีทางเดินนะ ไม่ใช่บอกว่า โอเคทุกคน
เออ
พี่เป็นหัวหน้าแล้วนะ ลุย ทุกคนก็งงไปไหน
เออ
ไม่เป็นไร ลุย เสร็จแล้วงงกระจาย แม่งก็มึนกันทีเดียวครับ แล้วหลังจากที่เรามีแผนเสร็จปุ๊บ
จริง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 
น้องๆเข้ามาฟังว่า อ๋อ เราจะเดินกันทางนี้นะ ทีนี้เราก็อาจจะถามเขาได้ว่าอ่ะในฐานะหัวหน้า ในฐานะคนที่เพิ่งมาเป็นหัวหน้าคนใหม่เนี่ย คุณมั่นใจกับแผนนี้ยังไงบ้างเขาบอกว่าพี่ผมมั่นใจประมาณ 50% หรือผมมั่นใจประมาณ 70% แล้วคุณคิดว่าคุณขาดอะไร
อืม อืม
แล้วเราก็เอาให้เขาวิเคราะห์สิ่งที่เราทำเนี่ยมาเป็น
เออ
development plan อีกทีหนึ่งได้ มันก็จะเกิด
จริงจริง
ownership ได้ งั้นวันนี้สิ่งที่พี่วสันต์วางไว้เนี่ย ผมว่ามันเป็นการ มอบหมาย ownership ที่ทำให้เขา
ใช่ใช่
engage จริง ๆ เพราะว่าหลาย
ใช่
ๆ คนนะครับ ตอนที่เราจะมอบหมายให้คนคนนี้ คือ leader ต้องคิดเองทำเองเป็น การที่เราให้เขาทำ action plan เองเนี่ย มันทำให้เขาต้องแบบ กลั่นออกมาว่า แล้วฉันจะทำอะไรดีวะ ฉันจะมีแผนอะไรต่อ
อืม
ถ้าเขากลั่นออกมาไม่ได้ คุณก็รู้เลยว่า คนนี้น่าจะไม่รอด คนนี้เขาไม่รู้เขาจะทำอะไรนะงั้นวันนี้
<chuckles> ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเออใช่ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวครับเอาไว้พร้อม โทษทีโทษที ผมเป็นพวกใจร้อน
คือ
เออนะ
<laughs>
<laughs>
โอเคเขาน่าจะไม่พร้อม งั้นเราต้องทำให้เขาพร้อมขึ้นโอเคนี่คือสิ่งที่ผมบอก
อืม
อืมอืม
เฮ้ยเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างดีแล้วก็สร้าง ownership ได้ดีครับ
อืมนะผมว่ามัน
ผมเสริม
น่าจะสร้าง ownership ได้ใช่ใช่